สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคน วันนี้แม่ก้อยมีข่าวดีมาบอกค่ะเพื่อนจ๋าแม่ก้อยค่ะแม่ก้อยนะคะแม่ก้อยพาทำนะคะเป็นเจ้าของช่องนะคะแม่ก้อยพาทำ Channel ค่ะวันนี้แม่ก้อยนะคะ ได้รับ โล่ค่ะได้รับโล่ทองจาก ยูทูบค่ะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยนะคะปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันหรือรุ่นน้องๆนะคะหรือจะเป็นเด็กๆเล็กๆนะคะที่กดติดตามกด Subscribe ของให้แม่ก้อยมานะคะตั้งแต่แม่ก้อยมีผู้ติดตามตั้งแต่หลักสิบเนาะจนมาหลักแสนนะคะแล้วก็ มาหลักล้านค่ะแม่ก้อยนะคะชื่อจริงนะคะแม่ก้อยชื่อว่า บอกชื่อจริง <laughs> เรียกแต่แม่ก้อยแม่ก้อยไม่รู้จักชื่อจริงกันเนาะแม่ก้อยชื่อจริงนะคะชื่ออัยดาค่ะอัยดาชัยพันธ์นะคะของแม่ก้อยก็จะเป็นแนวทางนะคะปลูกต้นไม้พืชผักโดยใช้ปุ๋ยแบบชีวภาพค่ะเพื่อนๆจ๋าเนื่องจากอะไรทำไมแม่ก้อยถึงมาทำช่องแนวนี้นะคะเนื่องจากแม่ก้อย คือมาจากแบบคนไม่มีตังค่ะครอบครัวแบบฐานะยากจนแบบเราประสบปัญหาคือแม่ก้อยเดิมมีอาชีพขายของเนาะเพื่อนๆจ๋าขายของไม่ดีค่ะแล้วแม่ก้อยก็เหมือนว่าชีวิตเราอะใช้แต่เงินนะแม่ก้อยก็เลยมา หาแต่เอ๊ะทำยังไงเนาะชีวิตเราแบบจะต้องไม่ได้ใช้เงินเยอะก็คือปลูกอยู่ปลูกกินเองนะคะแม่ก้อยก็เลยได้ศึกษาคลิปเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้พืชผักนะคะสามอาชีพเพื่อมวลมนุษยชาตินะคะแล้วก็มีอาจารย์กูรูหลายๆท่านค่ะ คือเราทำยังไงในภาวะที่ย้อนไปเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยแม่ก้อยไม่มีเงินนะคะเพื่อนๆแล้วแม่ก้อยก็มีที่ดินอยู่ที่นึงคือที่นานะคะตรงที่แม่ก้อยไปทำเกษตรพอเพียงตามรอยพ่อค่ะก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับปลูกต้นไม้พืชผักเลยค่ะเพื่อนๆก็เลยมาศึกษา ใช้ปุ๋ยชีวภาพค่ะไปปลูกข้าวกินเองแล้วก็ได้ข้าวกินเองตั้งแต่ปีแรกเลยค่ะน้ำตาแม่ก้อยแทบจะไหลเลยแบบแบบจากคนทำเกษตรไม่เป็นแล้วก็ปลูกข้าวปลูกผักกินเองค่ะเพื่อนๆก้อยขอขอบคุณ <laughs> ทุกๆท่านมากเลยนะคะที่กดติดตามแม่ก้อยเสมอมาค่ะทุกทุกท่านทุกท่านรู้ไหมคะว่าเพื่อนๆเกษตรที่น่ารักทุกคนนะตอนแม่ก้อยนอนนะแม่ก้อยขอขอบคุณทุกยอดวิวทุกการดูทุกคลิปวิดีโอที่แม่ก้อยทำไปค่ะเพื่อนๆทุกคนช่วยดูช่วย Subscribe แม่ก้อยเสมอมาถือว่าวันนี้นะคะแม่ก้อยมีผู้ติดตามนะคะช่องแม่ก้อยพาทำนะคะมีผู้ติดตามค่ะหนึ่งล้านหนึ่งล้านกว่าแล้วค่ะณวันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ล้าน สามหมื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ทุกๆวันเพื่อนๆกด Subscribe ให้แม่ก้อยแบบแม่ก้อยขอขอบคุณมากจากใจเลยค่ะแล้วก็ถ้าการทำ YouTube นะคะท่านก็จะให้รางวัลเรานะคะสำหรับผู้ติดตามแสนหนึ่งก็จะได้เป็นเป็นโล่เงินค่ะโล่เงินนี้แม่ก้อยได้เมื่อสามปีที่แล้วนะคะแม่ก้อยก็ ขอบคุณมากๆค่ะแม่ก้อยมาไกลเกินฝันมากๆเลยด้วยความตั้งใจที่แม่ก้อยทำคลิปนะคะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยแบบเหมือนตัวเองเคยลำบากแล้วก็เราใช้ปุ๋ยชีวภาพปลูกข้าวปลูกผักกินเองได้นะคะ เป็นผักที่ไร้สารพิษ เราสุขภาพแข็งแรง ทุกคนในครอบครัวสุขภาพแข็งแรง คือเราไม่อดไม่อยากค่ะเพื่อนๆ เราก็แบบ มันดีค่ะ รู้สึกชีวิตเราดี ชีวิตเราไม่ต้องใช้เงินมาก ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะ สูดอากาศบริสุทธิ์ เห็นต้นไม้แบบรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจค่ะเพื่อนๆค่ะ เงินไม่มีแต่เห็นต้นไม้ เห็นดอกไม้สักดอกหนึ่ง เห็นยอดผักสักยอดหนึ่งเนาะเพื่อนๆค่ะ แบบชีวิตรู้สึกว่า ความสุขอะอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลย แล้วแม่ก้อยก็รู้สึกเออเราประสบความสำเร็จ แล้วแม่ก้อยก็เลยได้ผลิตคลิปนะคะ ทำช่องเกี่ยวกับเกษตร แม่ก้อยอยากจะให้เพื่อนๆเออมาเห็นว่าแบบเออการใช้ปุ๋ยชีวภาพ ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ปลูกอยู่ปลูกกินเองได้ค่ะ แบบเป็น เป็นชีวิตที่ มีความสุขมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> แล้วแม่ก้อยก็มีผู้ติดตามนะคะ ครบหนึ่งล้านแล้วนะคะ ทาง YouTube ก็มอบรางวัลให้เราค่ะ ก็จะเป็น โล่ทองค่ะ เป็นโล่ เป็นโล่ที่มาจากต่างประเทศนะคะ เขาก็จะส่งมาทาง ดี เอช แอล แหม พูดแล้วเราก็ตื่นเต้นเองนะคะ แม่ วันที่แม่ก้อยล้านซับอะ แม่ก้อยแบบจับหัวใจตัวเองเลยค่ะ แบบ ทุกๆท่านมีความหมายกับแม่ก้อยมากๆเลยค่ะ ที่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ก้อยเสมอมานะคะ เพื่อนๆไม่ได้ เพียงแต่ว่าดูคลิปเกษตรนะ เพื่อนๆแบบเหมือนเพื่อนๆช่วยชีวิต แม่ก้อยด้วยนะคะ แม่ก้อยแบบว่า แบบคือเราทำคลิปไปแล้วเพื่อนๆก็มาดูอย่างนี้นะคะ เหมือนเป็นกำลังใจให้แม่ก้อยมากๆ แล้วแม่ก้อยเห็นเพื่อนหลายท่านนะคะ ที่แบบ เหมือนมีประสบปัญหาอะไรอยู่เนาะ ช่วงนี้เนาะ ถ้ามีโควิดอย่างเงี้ย ต้นไม้จะช่วยเพื่อนๆได้มากค่ะ เริ่มจากปลูกอยู่ปลูกกินในกระถางเล็กน้อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เก่งแล้วก็ค่อยๆขยับขยายไปนะคะ แม่ก้อยพูดมาขนาดนี้แล้วเนาะ แม่ก้อยขอเป็น กำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้ผ่านโควิดไปด้วยด้วยกันเลยเนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีแค่พื้นที่ปลูกเล็กๆอย่างแม่ก้อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็ปลูกได้เลยค่ะ ต้นไม้เยียวยาหัวใจรักษากายใจเราได้ดีมากๆ ขวัญชิ้นนี้นะคะ โล่ทอง ถ้าไม่มีเพื่อนๆสนับสนุนแม่ก้อยนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ แม่แม่ก้อยไม่ได้ค่ะ เพื่อนๆก็จะขอย้ำอีกว่าทุกครั้งที่แม่ก้อยนอนนะคะ สวดมนต์ภาวนาให้เพื่อนๆทุกท่านเสมอค่ะ แม้กระทั่งคุณครูที่สอนแม่ก้อยทำ YouTube นะคะ ก็คือครูแม่อายนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ YouTube ทุกค่ำคืน ขอขอบคุณ เพื่อนๆที่ดูคลิปแม่ก้อยเสมอมาเลยค่ะ เพื่อนๆมีความหมายกับแม่ก้อยมากๆเลย
จุดกำเนิดนะคะ ของช่องแม่ก้อยพาทำเลยค่ะ มุมเล็กๆ มุมเล็กๆ มุมนี้เลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าจากผู้ติดตามหลักสิบเลยค่ะเพื่อนๆ อยากชวนเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้พืชผักนะคะ ก็ได้ผลิตคลิปปลูกต้นไม้นะคะ แนวทางเกษตรอินทรีย์ให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆ นี่ คนนี้เลยเป็นกำลังใจให้แม่ก้อยในการทำคลิปนะคะ ตั้งแต่คลิปแรกๆเลย น้องกิ้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไป พาเพื่อนๆมาดู โล่ทองค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีพี่ไกด์พี่โกกินะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็คือลูกสาวแม่ก้อยนะคะ พี่โกกินะทำช่องตอนนี้ทำช่องเกษตรเหมือนกัน ชื่อช่องอะไรคะบอกเพื่อนๆสิ
กกิลูกแม่ก้อยค่ะ
พี่โกกิลูกแม่ก้อยนะคะ ก็ชอบปลูกผักค่ะเพื่อนๆไกด์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ก็คือหนึ่งในผู้รู้นะคะ เกี่ยวกับการทำคลิปค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าก็การผลิตคลิปอะเราก็ยังไม่สามารถทำได้คนเดียวนะคะ ก็จะมีพี่ไกด์ช่วยทำคลิปดูหลังบ้าน ดูเกี่ยวกับศัพท์เทคนิคต่างๆในการทำคลิปนะคะ นี่คนนี้ <laughs> อ่ะ มาพี่โกกิพี่ไกด์นะคะ มากันเลย เรามาชมค่ะเพื่อนๆ โล่ทองค่ะ เป็นของขวัญ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ผลิตงานผลิตวิดีโอ YouTube นะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นี่ก็จะเป็นโล่ทองนะคะสำหรับผู้ติดตามเท่าไหร่คะพี่ไกด์
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน ณ วันนี้แม่ก็มีผู้ติดตาม คุณลูกรู้ไหมว่าคุณแม่มีผู้ติดตามเท่าไหร่ ล้าน ล้านสาม ล้านเท่าไหร่นะคะ
ร้อยสามร้อยสี่
ล้านสาม ล้าน ล้านสามกว่าๆค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ก็จะเป็นโล่ทองนะ นี่เดี๋ยวแม่ก้อยเนี่ยให้ให้ดูขอบ เรายังไม่แกะนะเพื่อนๆนะ อยากให้เพื่อนๆดูพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆตื่นเต้น แล้วก็นี่จะเป็นโล่ที่
ได้มาก่อนแล้ว
สำหรับ ได้มาก่อนอยู่แล้วเมื่อสามปีที่แล้วค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็จะเป็นโล่ของแฟนแม่ก้อยนะคะพ่อกุ้งหนุ่มกุ้งอร่อย Channel นะคะ ที่มีคลิปที่ติด อันดับหนึ่งใน Google ก็คือคลิปไข่เจียวล้านวิวนะคะ เพื่อนๆก็คือแฟนแม่ก้อยเองนะคะ นี่มากันเลยทุกคน
อยากแก่แล้ว
อยากแกะแล้วอยากแกะแล้ว มาแกะกันเลยมาแกะกันเลยนะคะ
แก่เลยไหม
แกะเลยค่ะแกะเลย
แกรีบตื่นเต้น
แม่ก้อยขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะกดติดตามให้แม่ก้อยเสมอมา ขอบคุณจากใจเลย คุณปู่คุณย่าอากงอาม่าค่ะ ทุกท่านนะคะ ที่เป็นนักปลูกมือใหม่หรือปลูกเป็นอาชีพอยู่แล้วนะ เป็นเจ้าของสวนหลายท่านนะคะ
นี่คุณรู้สึกบ้าง
น่ารักมากๆเลย เรามีหัวใจเดียวกันค่ะ เรารักการปลูกต้นไม้พืชผักค่ะ <laughs> ตื่นเต้นค่ะทุกคน
หนึ่งสอง
สอง เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
สาม ยังไม่เจอยังไม่เจอ
<laughs> ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอยังไม่เจอเออ
ก็จะมีฟองน้ำ
ดูขนาดก่อน
ให้อย่างนี้ก่อนนะคะ
ให้เห็นขอบทองอ่ะขอบทองไม่เห็นทอง
ไหนไหนไหนแวบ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  แทนแทนแทน
อืม แทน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 
แทนแทนแทน ไอ้ดูดูหน้าน้องพิวแทนแทนแทน ดูหน้าพี่โกกิตื่นเต้นเลย ดูหน้าพี่ไก่ตื่นเต้นเลย
แทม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 
โอ้
อู้
โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห แม่ก้อยพาทำ Channel ค่ะ
โอ้
นี่คือรางวัลจาก YouTube สำหรับ
ทรงมาก
เพื่อนๆที่ผลิตงานวิดีโอนะคะ
อู้หู
เป็นประโยชน์มากๆค่ะเพื่อน
ใหญ่มากใหญ่กว่าของเดิมอีก
ทองอลาม
ๆโอ
ใหญ่กว่าของแสนซับอีก
้ ใหญ่กว่าของแสนค่ะ ทุกทุกคนคะ จะแสนหรือจะล้านนะคะ ทุกทุกคนมีความหมายกับแม่ก้อยมากๆเลยนะคะ
นี่
จะโล่แสนโล่ล้านนี่
เนี่ย เอาเทียบอะ
มีมีค่ามากๆกับคุณ
โล่อะ
เอาเทียบเอาเทียบ
แม่ก้อยมากเลย
เห็นไหม ตอนแสนซับก็ว่าใหญ่แล้ว
นี
นี่
่
โล่ทองจะใหญ่
อ่านี่โล่พ่อกุ้งนะคะ นี่ก็เป็นโล่แม่ก้อยค่ะทีนี้ นี่ อ่า อ่าเป็นยังไงเอ่ย ก็ ก็จะเป็นโอ้ใหญ่มากค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะเพื่อน
ค่อยๆเอาขึ้นมา
ๆดีใจมากเลย
แน่น
แม่ก้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะที่ ทำคลิปวิดีโอนะคะ ที่ยังติดผู้ติดตามน้อยๆอยู่หรือผู้ติดตามเยอะๆนะคะ
โอ้หนามากเลย หนามาก
เพื่อนๆก็ โอ้หนามาก เพื่อนๆก็ ผลิตงานคลิปดีๆนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆที่กดติดตามเราเยอะๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ
นี่อยากได้
ว้าว
โอ้
ว้าวน้องกิวทุกคน ไหนเอาหน้ามาใกล้ๆสิ ขอหนึ่งภาพค่ะ นี่ค่ะที่แม่ก้อยวัดแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนี่ก็จะติด
อุ้ย
โล่ทองตรงนี้นะคะ
สูงโพด
ตอนนี้เราก็ เหลือแต่มายิงสว่านไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ โล่ทองแม่ก้อยพาทำ Channel อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็จะอีกสองโล่ล่างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะพี่ไกด์
ครับ
นะเนี่ยก็จะเป็นสองโล่นี้นะคะเพื่อนๆจะขึ้นไปนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ตอนตอนแรกแม่ก้อยยังไม่ได้ไม่ได้แขวนติดไว้อย่างนี้นะคะ ตอนแรกก็เลี้ยงไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ยังไงครับ ภูมิใจไหมคะพี่ไกด์
ครับ
ภูมิใจค่ะ มีความรู้สึกยังไงนะบอกเพื่อนๆที่คุณแม่ทำช่อง มาถึงวันนี้รู้สึกยังไง
โอ้ก็มันก็ผ่านอะไรมาหลายอย่างครับมันก็
ครับผม
ก็ภูมิใจครับที่มาถึงตอนนี้
ภูมิใจครับ สุดยอดเลยครับ รักใคร
รักแม่
รักแม่
<laughs>
ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ทำให้แม่ก้อยนะคะ ได้มีวันนี้เนาะที่มีผู้ติดตามนะคะ ถึงล้านซับนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคอมเมนต์ที่ถามแม่ก้อยมานะคะ ไม่ว่าจะถามเกี่ยวกับคลิปเกษตรนะคะ หรือติชมต่างๆนานาเนาะบางทีแม่ก้อยอาจจะทำคลิปเสียงเบาไป อาจจะเสียงไม่ชัด ภาพเบลอๆนะคะน้อมรับทุกคำติชมนะคะ ไม่ว่าจะติหรือจะชมนะคะ หรือจะแนะนำหรือแชร์ประสบการณ์ดีๆมาในคลิปนะคะ บางครั้งนะคะ ทุกคอมเมนต์หรือทุกคำแนะนำของเพื่อนนะแม่ก้อยมาทำเป็นคลิปนะคะ ดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะเพื่อน ขอขอบคุณมากนะคะ มีหลายท่านกล่าวว่านะคะ โลกจะหมุนกลับไปสู่อดีตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นธรรมชาติอาหารการกินนะคะ หรือวิถีชีวิตของมนุษย์ค่ะ จะเปลี่ยนไปตลอดกาลนับตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ผ่านพ้นช่วงโควิดไปด้วยกันนะคะ สิ่งหนึ่งค่ะที่เราจะผ่านพ้นไปได้ก็คือวิถีธรรมชาติเลยค่ะ อยู่กับธรรมชาติให้เยอะๆค่ะ ปลูกผักกินเองใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนะคะเพื่อนๆจ๋าอยู่ในพื้นที่ของเราค่ะเพื่อนๆจ๋า สะอาดปลอดภัยแล้วก็จะได้อายุยืนๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
แม่ก้อยขอ
สุขภาพแข็งแรงกันไว้นะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะทุกคน